ลงเธอเลือกใคร
Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย
ฉันพร้อมยอมรั บ
เสื้อยืดห่านคู่รุ่น Air Mage
ว่าฉันควรอยู่จุดไหน
แบรนด์ซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่า
จะได้รู้ว่าสำคัญแค่ไหน
อาราบัสชิลคัพกาแฟดริปพร้อมดื่ม
ว่าควรหยุดอยู่ตรงนี้หรือไปต่อ
แปรงสีฟันซิสเทมมา
ตกลงเธอเลือกใคร ฉันพร้อมยอมรับ บอกมาเลยว่าฉันควรอยู่จุดไหน จะได้รู้ว่าสำคัญแค่ไหน ว่าควรหยุดอยู่ตรงนี้หรือไปต่อ
สุดยอดครับเพลงใหม่ล่าสุดแจ็คแฟนฉั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น บอกเลยว่ามาเดบิวต์ที่นี่ที่แรกยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยนะฮะ
เพราะว่าที่อื่นไม่มีใครเอาครับที่อื่นไม่มีใครเอาครับ
ที่เอ้ยไม่เอาสิอย่าเล่นอย่างนั้นกลับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand นะครับผมอ่าและต่อไปนี้เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะครับอยากรู้จริงๆว่าใครจะเข้าสู่รอบแจ็คพอตใครสะสมคะแนนกันมาณตอนนี้ปรินเตอร์นำอยู่นะครับสิบสามต่อแปดคุณหมอต้องอย่ายอมนะต้องคุยกันให้ดีนะฮะแต่เกมนี้คุณต้องใช้ความจำกันอย่างเยอะมากนะฮะเกมนี้สนับสนุนโดยกาแฟอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มในเกมตอบมาเป็นตับ
ครับ โอ้โหเฉียบ กินประจ
แค่พูดชื่อเกมพวกคุณก็คงจะรู้แล้วว่าต้องสมองมันต้องโล่งปลอดโปร่งนะฮะเพราะมันต้องใช้ความจำอย่างมาก
ผมบอกเลยเกมนี้ทีมผมชนะ
ทำไม
เพราะเมื่อกี้พี่วิลลี่บอกว่าสมองต้องโล่ง
ต้องโล่ง
โล่งไหมล่ะ โล่งฮะ
ไม่มีอะไรเลย
โล่ง
ไม่
เพราะฉะนั้นเกมนี้เราชนะแน่นอน
แน่นอนครับ
สบายมากๆแต่ว่าหน้าตาของของเอ่อสินแสเนี่ยมีดูง่วงนอน
ง่วง นี่ก็ง่วง
ดูเพลียเหลือเกินเพราะฉะนั้นจัสตินเอาตัวช่วยมาหน่อยนิเติมความสดชื่นให้กับพวกเขาหน่อย เชิญเลยครับเชิญเลยใครอยากดื่มดื่มเลยนะครับผมนี่เลยครับอยากแนะนำสุดๆนะครับอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มที่สะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวหาซื้อได้ง่ายมากๆนะครับเขาใช้สายพันธุ์อาราบิก้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบราซิลด้วยการรินน้ำร้อนลงบนกาแฟคั่วบดช้าๆทำให้ได้รสชาติกลมกล่อมหอมเข้มข้นสุดๆมีให้เลือกถึงสี่รสชาติด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่ลาเต้คาราเมลมาคิอาโต้และที่ผมถืออยู่นี้ที่ชอบมากๆคือมอคก้านะฮะกาแฟหอมกรุ่นผสานช็อกโกแลตชั้นเยี่ยม เติมพลังกันให้เต็มที่เลยและเดี๋ยวเราลุยเกม ถ้าพร้อมแล้วทีมของคุณปรินเตอร์จะได้เล่นก่อนสามคนนี้จะยืนเรียงกันหนึ่ง สอง สามตำแหน่งไหนก็ได้นะครับผมหลังจากปรินเตอร์ใบ้มาเสร็จเรียบร้อยมันจะอยู่ในพยัญชนะกอไก่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นพวกคุณประจำที่เลยครับเชิญ ไป พร้อม เตรียมตัว เริ่ม
เวลาเราถวายน้ำแดงเป็นมัดจุกมัดจุกถวายน้ำแดง กุมาร
กุมารโอเค
กอดกุมารกอด
เออ
ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อีกคนหนึ่งสองพยางค์
กำนันกุมาร กอดกำนัน
กินข้าว
กินกิน
กิน
กุมารกอดกำนันกินข้าว
กินเฉย
ออกกิน
เมื่อกี้ที่มาเสิร์ฟ เมื่อกี้ที่มาเสิร์ฟแล้วดู
กาแฟ
กาแฟแล้วแบบรถชนแบบวู้เอาพุทธมิตรจูวู้เอาพุทธมิตรจู
กาแฟดิบ
ๆกาแฟดิบครับ
โอ้ยากเลยกุมาร กอด กำนันกิน กาแฟดิบ
เออไอ้นี่ตายแน่
กัด กำนันกำนัน
เอาใหม่เริ่มใหม่อันนี้อะไร
กุมาร
เออ
กอด กำนัน กินเกย กิน
กาแฟดิบ กัด
เออ
โอ้ยตาย โอ้
เป็นทรงเหลี่ยมๆแบบเนี้ย
กล้วย
กล้วย
โอ้เออ กุมาร กอดกำนัน กินกาแฟดิบ กัด กล้วย
เออเร็วเร็วเร็วต่อ
เป็นลิงตัวใหญ่
กอริลลา
เออ
กุมารกอดกำนันกินกาแฟดิบ
ไอ้แจ็คช่วยเขาด้วยดิ
กลวยกอริลลา
เออเอาดูนี่ดูนี่
กิ้ง
เออ
กิ้งเออ
กุมารกอดกำนัน
กิน
กินกาแฟดิบ กัด กล้วย
เออ
ฮุบ
หมดเวลา จบไปครับเกมนี้ฮะ
กอริ
กอริลล่า
อ๋อกอริลล่า
กอริลล่าได้ไปทั้งหมดนะครับแปดคำคูณสองเท่ากับสิบหกคะแนนดีมากเข้าที่ โอ้โห คุณเห็นวิธีการเล่นแล้วทีมของคุณได้พยัญชนะดอเด็ก พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมครับประจำที่ครับเชิญ
อาจารย์คนสุดท้ายเลยฮะคนสุดท้ายเลย
เตรียมตัวดอเด็กพร้อมแล้วเริ่ม
เต้นครับเต้นอาชีพเต้น
แดนเซอร์
เออ
สูตร
ดื่มดูด
ไม่ใช่สูตรสูตร
อะไร
จมูกสูตรทางจมูกสูตรทางจมูก
ดมดม
ดม
แดนเซอร์ดม
เออ
โอ้โหนี่เลย
ไข่ไข่
ไม่ใช่
ดอเด็ก
ดอเด็กมันมาเป็นอะไรฮะมันมาเป็นอะไร
ดุนดุนดุน
ดุนครับถูกต้อง
แดนเซอร์เด็ดดุนเด็ดดุน แดนเซอร์ดมดุน
แดนเซอร์ดมดุน
โอ้หุ่นยนต์ตัวสีฟ้าอยู่กับโนบิตะ
โดเรมอน
อ่า
แดนเซอร์ ดม ดุนโดเรมอน
โอ้เป็นหนังเกาหลีสมัยก่อนผู้หญิงที่ทำอาหารเก่งๆหนังเกาหลี
ดม
แดจังกึม
ใช่
แดนเซอร์ดมดุนโดเรมอนแดจังกึม
เนี่ย เชียบเชียบ
โอ้อยู่ในโหลเป็นอาม้ากระทืบลง
ฮะ ยาดอง
ดองเฉยๆ
ดองดอง
ดองย้อนเลยครับ
เออดอง แดนเซอร์
ดม
แดกังกึม
อ่ะ
แดนเซอร์ดมแดจังกึมแดนเซอร์ดมแดจังกึม
ดม ดม แดนเซอร์
แดนเซอร์
ดมดุน
ดม ดุน
แดนเซอร์ดมแดงจะกึมแล้ว
โดเรมอน
แดจังกึ
แดจังกึมดอง
ม เออ
โอ้ก่อนที่จะเป็นผีเสื้อแล้วจะเป็นอะไร
ฮะ
ก่อนเป็นผีเสื้อ
ดักแด้
อ่า
โอเค
แดนเซอร์ดมดุนโดเรมอนเดจังกุม ดอง
ก่อนเป็นผีเสื้อ
ดักแด้
ทำท่าอ่า
ดื่ม
แดนเซอร์ดมดุนโดเรมอนแดจังกึมดองดักแด้ดื่ม
เออ
เฮ้ย
โอ้ย
ตัวเล็กผู้ใหญ่ตัวเล็ก
เด็ก
เด็ก
อ่า
ผู้ใหญ่ตัวเล็ก
คนตัวเล็กคนตัวเล็ก
แดนเซอร์
ดม ดม
ดม
ดุน
ดุน
โดเรมอน
โดเรมอน
แดจังกึม
แดกังกึม
ดอง
ดอง
อ่ะดักแด้
แด้
ดื่ม
ดื่ม เด็ก
เด็กอ่ะ
อ้าว
อ่าใช้ใช้หลอดแล้วก็อะไร
ดูด
อ่า
แดนเซอร์ ดมดุน โดเรมอนแดจังกุม
อ่า
ดอง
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 ดักแด้
ดักแด้
ดื่ม
ดื่ม
หมดเวลา นี่ เฮ้ยเขาได้เยอะเขาได้เยอะ
ไอ้นะฮะ
คุณทีมคุณได้เยอะมากจริงๆได้ช่วยเขา
ได้เยอะได้ช่วยเขาเยอะมากเลยได้ช่วยเขาเยอะมากเลย
ได้ช่วยเขาเยอะมาก
ไอ้หนูนั่งลูก
ทีมของคุณได้ไปทั้งหมดเก้าคำคูณสองเท่ากับสิบแปดคะแนน
นี่ยกความดีเขาเลยอ่ะ
คนนี้เลยความจำดีมากเพราะฉะนั้นทีมนี้เป็นทีมชนะในเกมเกมนี้นะฮะคุณหมอภูมิครับคุณได้ของอีกแล้วครับเชิญทางนี้ฮะ
เฟี้ยวอ่ะ
ออกมาอีกแล้ว
โอ้โหนี่เอารถอะไรมาเนี่ยพอคุณได้ขนกลับหมดปะเนี่ย
คุณหมอจะสามารถทำฟันให้กับเด็กจนถึงรุ่งเช้าได้โดยที่ไม่ง่วงนอนเลยเพราะว่าผู้ชนะในเกมเกมนี้จะได้รับอาราบัสชิลครับกาแฟดริปพร้อมดื่มหมดนี่เลย นี่ฮะ แต่ว่าปินเตอร์ก็ได้เหมือนกันครับมานี่ฮะผมมี gift set ให้กับคุณเหมือนกันจากอาราบัสชิลครับครับเอาออกมา นี่เลยครับรับไปเลย ยินดีด้วยนะครับผมคราวนี้เราปาร์ตี้กันในบ้านมาพอแล้วแหละผมว่าเดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำของผมดีกว่าหลังบ้านเดี๋ยวกลับมา Hollywood Game Night Thailand
ครับสำหรับเกมตอบมาเป็นตับนะครับก็เป็นเกมที่ต้องใช้ความจำมากเลยครับก็ลุ้นซินแสเป็นหนึ่งอยู่แต่ว่าโชคดีที่มีคุณแพทช่วยเอาไว้ครับสามารถทำให้ทีมเราเนี่ยกลับมามีคะแนนที่สูสีมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเกมหน้าเราจะมาเข้มข้นแล้วก็สูสีกันอีกครับ